ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์ด้วยนะครับมาดูกันที่กิจกรรมดีๆของทางการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า เอ็ม อี เอ นะครับที่ร่วมกับสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับในการมอบผ้าใบให้กับคนขับรถตุ๊กๆครับเพื่อที่จะไว้ใช้ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า จะได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของไทยครับ
นายวิลาศเฉลยสัตย์รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ ร่วมกับนายกฤษดาอุตโมทอุปนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยหรือ evat ฝ่ายส่งเสริมการใช้จัดกิจกรรม Change Tuk Tuk to New Normal เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่รถตุ๊กๆในช่วงสถานการณ์เฝ้าระวังการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมรณรงค์การใช้งานรถตุ๊กๆไฟฟ้าที่จะช่วยลดผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการท่องเที่ยวที่อาคารวัฒนวิภาสการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่คลองเตย ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงต้องเฝ้าระวังเนื่องจากกิจการร้านค้าการเดินทางเพิ่มมากขึ้นรถตุ๊กๆหนึ่งในยานพาหนะที่ให้บริการสัญจรและบริการด้านการท่องเที่ยวมีความเสี่ยงแพร่เชื้อระหว่างผู้ขับขี่และผู้โดยสารจึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยการมอบผ้าใบป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมติดตั้งจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดให้กับผู้ขับขี่รถตุ๊กๆในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเช่นถนนนานาถนนสุขุมวิทตลาดคลองเตยรอบสนามหลวงและบริเวณปากคลองตลาด
กิจกรรม Change Tuk Tuk to New Normal นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ เอ็ม อี เอ เนี่ยทำขึ้นนะฮะเพื่อช่วยทางด้านเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้คนที่จะใช้บริการรถตุ๊กๆเป็นรถที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีผู้คนใช้อยู่เป็นจำนวนมากโครงการ Change Tuk Tuk to New Normal นี่ก็คือมีการติดผ้าใบนะฮะกั้นระหว่างผู้โดยสารกับคนขับเป็นเรื่องที่ช่วยมาตรการ Social Distancing ของทางภาครัฐด้วยนะครับ
ในช่วงที่เป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยครับผู้ประกอบการคนขับรถตุ๊กๆเนี่ยก็รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะช่วยเหลือเขาเมื่อผู้โดยสารนะกลับเข้ามาเนี่ยใช้บริการใหม่เนี่ยจะสร้างความมั่นใจได้ยังไงนะครับเราก็คิดเป็นโครงการในการบริจาคผ้าใบใสนะครับแล้วก็ทางสมาคมยานไฟฟ้าไทยเนี่ยก็นำไปมอบให้กับผู้ประกอบการตุ๊กๆประมาณห้าสิบใบนะนะฮะแล้วก็ได้ความช่วยเหลือเนี่ยจากทาง เอ็ม อี เอ เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบผืนที่จะไปเดินหน้าเนี่ยบริจาคร่วมกันนะครับก็ถือเป็นโครงการดีๆที่ต้องขอบคุณทาง เอ็ม อี เอ มากๆเลยครับ
นอกจากนี้ เอ็ม อี เอ ได้ร่วมมือกับ evat ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจเรื่องรถตุ๊กๆไฟฟ้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนให้เกิดการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นโดย เอ็ม อี เอ ยังคงดำเนินการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต่างๆที่ช่วยส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬากับคุณอิดปารินค่ะ
True Move H ให้ลูกค้าแบบเติมเงิน รับโชคแบบไม่รู้ตัว กับแคมเปญเติม True ลุ้นล้าน รับสิทธิ์ลุ้นทองทุกสัปดาห์ลุ้นล้านทุกเดือน ง่ายๆเพียงกดรหัสลุ้นล้าน สมัครร่วมรายการที่ดอกจันแปดแปดแปดดอกจันหกห้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สมัครวันนี้รับสิทธิ์ลุ้นทองฟรีหนึ่งสิทธิ์ หรือถ้าอยากลุ้นเพิ่ม เพียงเติมแพ็คเสริมเน็ต หรือโทรทุก สามสิบ บาท รับหนึ่งสิทธิ์ลุ้น พิเศษ รับสิทธิ์ลุ้น สาม เท่า เมื่อเติมแพ็คผ่านแอป True ไอ ดี หรือ True Money Wallet ยิ่งเติมยิ่งได้ลุ้น ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งสองสี่สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมูฟเอช ดอท คอม สแลช ลัคกี้ดอ สองศูนย์สองศูนย์
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่